สวัสดีครับมาพบกันกับยอดกู๊ดคาร์รถซิ่งในช่วงวาสนาผู้ใดหนอ จะได้มาถ่ายรูปรับรถคันนี้นะครับ นี่คือเจ้า hyundai tiburon นะผมที่เป็นตัว Gen สอง นะ minor change แล้วเรียบร้อยผมปี สองพันเจ็ด เปิดขายไว้ในราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเบาๆ ได้ขับรถสปอร์ต ที่มีของแต่งครบมีซันรูฟนะครับอ่าใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตขับเท่ๆ ราคาเบาๆผมโทรหาผมได้นะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า หรือว่าอยากจะดูรูปและรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์ ไอ ดี มาที่ แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก อ่ะ นี่คือเจ้า hyundai tiburon นะครับ ที่เป็นตัว Gen สอง เรียบร้อยนะผมเอาอาวุธครบนะผมแต่งให้แล้วเรียบร้อยไฟนี่สว่างจ้าตาแตกนะฮะ ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะผม ลายสวยๆเลย โช้คเป็นสตัดปรับเกลียวเรียบร้อยนะฮะ สีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมมีหลังคา เป็นหลังคาซันรูฟเลยนะผม กระดกมันดูดิสามเก้าเก้านะฟังไม่ผิดระบบไฟเช็คให้หมดเรียบร้อยนะผม ติดทั้งหมดนะนี่ไฟเฟยครบเลยนะครับ ไฟท้ายโดนัทด้วย สวยๆ อ่ะ มาดูภายในกันหน่อย ภายในเป็นรถสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่งนะครับ ภายในเป็นหนังดำสลับแดง อ่าสามเก้าเก้า นะสี่ที่นั่งด้วยครับผม นี่ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ภายใน นี่เกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับดีกระเทยทำดีขับดีทุกคน พวงมาลัยหุ้ม Alcantara นะฮะ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย อ่ะ ใครที่กำลังมองหาอยู่อยากจะแลกอยากจะ turn โทรหาผมได้ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้า อยากจะได้รูปและรายละเอียดเพิ่มเติม add ไอ ดี ไลน์มาที่ แอท ไซน์ เอ โอ ดี สี่ ห้า หก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ